โอ้หมานตัวนี้หมานตัวนี้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีไง หมานแล้วเนาะ
มันที่สี่พัน
สี่พันบาทบ่ดิโอ้ย กันจังสิเอาไปให้หลานเด้อวันศุกร์สิเอาเงินให้
ว่า
อืมเอาเอาจากสามตัว อย่างงี้มาไงเอาสามตัวเด้อ นี่ตัวละสี่พันนี่
สองหมื่นพันสองตัวละหมื่นห้าร้อย
เอาโอ้พอซื้อพอซื้อโอ้หมื่นห้าร้อย
งามงามตัวงามตัวละหมื่นห้าร้อย
สีแดงเครื่องดำหมื่นห้าร้อยบ่อยหอย
เออ ครับตัวละหมื่นห้าร้อยครับ
ห่วย เอาให้จักสองตัวเด้อวันศุกร์นี่
เออเออไปเอาน้ำมันเสียเลย
เออ เอาแบบนี้เด้อ
นี่บ่ไม่หยังนี่นี่คันคนงามมันซื้อได้ขายถือกันแล้ว
อืม
คันคนบ่งามก็สิขายแพงกว่านี้อยู่
เออ
นี่คนงามก็เลยใจอ่อน
<laughs>
แม่ครับไปเผามาโลดเด้อง่ายมาโลด
มาจากไสนี่ มาจากกันทรลักษ์บ่เฮ้ย
เออ
หลามาจากไสมาจากกันทรลักษ์นี่บ่ โอ
หาลูกสาวมานำอีกนี่ข่อยจะลดอีกตัวละเก้าพันบาทเนี่ยนั่นน่ะ
้ <laughs>
เอาดี ครับครับ ท่านอันมานี่เรื่องได้
ขณะลูกสาวมานำให้รถให้เรือเก้าพันมาจ้ะเออเอา
คันห่างเมียเขาว่าไปไปทางพ่อแม่ด้วย
ไปเดินทางปลอดภัยมันหมาน ป้าสวัสดีครับ เท่าไหร่ล่ะนี่
ขายพันหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับ
โอ้ย
จังไดโตชาวโพด
<laughs> ตัวเท่าโพนดูผมใหญ่ยังได้หมื่นพัน
บ้านนอกแล้วเฮาห้องหมื่นสองหมื่นห้า
อืม สูงร้อยเท่าไหร่โอ้ร้อยสามสิบเป็นตัวนี้ อืมหมื่นพัน เอาไปส่งเขาจิ
ครับเอามาส่ง
อันนี้นี่ทะเบียนรถดิ ไหน
ห้าแปดสองสองก็อยู่หม้อง
เป็นเพชรบุรีบ่ ห้าแปดสองสองมานี่มั้งเอา
บ่มีหรือ
โอ้ยเนาะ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 รถกระบะหรือรถหกล้อ
คือว่าหกล้อแล้วคือแปดหนึ่ง
นั่นนี่นั่นนั่นคันน่ะห้าแปดสองสองน่ะ โอ้ย ไปมันหมาน เอาพี่น้องมันเป็น <laughs> เกิดหูจักครับพ่อป่า ซอยๆเพิ่น โอ้ได้แตงโมเนาะ อ๋อ ขายงอได้ก็ร้อยห้าสิบบาท โอ้ยไอ้ไง อยู่ทางเบญจลักษ์พุ่น โอ้ยนี่ว่ากำไร โอ้สี่หน่วยห้าสิบโอ้ย โอ้มาแล้วเอาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งง่วยก่อน พอไม่ทายบรรยากาศเห็นความหลากหลายเนี่ยพอทายได้งัวหลายมันก็ สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอนครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ
จำเจนะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แยกการช่างทางหลวงหมายเลขสองสี่โชคชัยเดชอุดมพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งราคาเบิ่งวัวครับมื้อนี้ เจ้เพิ่นเปิดให้เขาฟรีครับปกติเก็บตัวละห้าสิบบาท มื้อนี้ก็เขาฟรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Channel ครับทาง YouTube อ่าร้อยเลี้ยงหน่อยนะครับมื้อนี้ส่วนมากก็ในห้างก็บ่หลายครับซื้อขายยากเงียบอู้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 สั่นแน่พี่น้อง อืมเงียบเงียบเงียบ มีโอกาสก็มาครับแต่ละนัดมีวัวให้เลือก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหกร้อย ตัวครับ มีโอกาสก็มาตลาดแยกการช่างอืม หาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวสิเบิ่งให้หลากหลาย อืมงัวอยู่กันทะลักครับ งัวร้อยยี่สิบห้าได้ครับผู้นี่ผู้ตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่งอืม นี่โอ้ตัวนี้เครื่องอมแน่แต่ก็หนังหนาครับ อืมประมาณร้อยยี่สิบห้ากัน ตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย หมื่นสองพันห้า ผู้กับหมื่นสองพันห้า ถ่ายให้เบิ่งหลากหลาย เพื่อมีรอยเลี้ยงเพื่อหารอยนี่อยู่ครับ หมื่นสองพันห้า อืม หูถึงฝา สองตัวสองตัว อืม หมื่นสองหมื่นสอง เอา เบิ่งเบิ่งสาวๆกันแน่ หมื่นสองพันห้า เครื่องอมอม ฮะ เอาเบอร์ให้ให้เก้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามห้าห้า
สามห้าห้า
หกสี่สองแปด
หกสี่สองแปด
กันทะลักครับขอบคุณครับ
เหลือสองตัว
ครับผมนี่แม่ลูก
เอ้าลวงใช้เรื่องกันเลยด้วย <laughs> เท่าไรแม่ลูก
แม่ลูกอยากได้สองหมื่นแปดพัน
อืมลูกผู้สองหมื่นแปดพันห้า แม่ลูกแม่ลูก อืมลูกผู้ ใหญ่เร็วได้เงินเร็วตัวลูกผู้ สองหมื่นแปดพันห้า เบอร์โทรเบอร์ของหันละพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นให้ท้ายๆ สองหมื่นแปดพันห้า นี่ แยกขายง่ายหูสันๆหมดเลย เป็นแท้หนาๆตันๆเนื้อหลายๆครับ แม่สมเป็นงัวผสมงัวทองไว้ ลูกยักษ์โตสามสี่ อืม สองหมื่นแปดพันห้า เอา โอ้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรหันละพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือให้น้อง ตัวนี้ก็ตัวละหมื่นสองพันห้า งัวอยู่กันทะลักครับงัวอยู่กันทะลักอืมทายให้ มื้อนี้ทายได้กันทะลักครับฝากเบอร์ไว้สองเจ้าเดี๋ยวสิลงให้ พาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับแม่ลูกเบิ่งสิมีการซื้อขายบ่ซื้อขายยากแน่นะครับอืมเพิ่นมาเพิ่นก็มาเบิ่งซื่อบางทีก็ออกมาหลายรูปแบบ มาเปรียบเทียบราคาอืมก็สิขายยากแน่แม่ลูกหลักสี่หลักห้าเนี่ยครับแม่ลูกแม่ลูกลูกผู้อืมประมาณร้อยสี่สิบสองเท่าไหร่แม่ลูกแม่ลูกตั้งไว้เท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันห้าครับ
อืมสามหมื่นเก้าแม่ลูกไต่สี่นี่คอมเมนต์มาทุกมื้อครับอย่าเบิ่งแม่ลูกไต่สี่หมื่นสามหมื่นเก้าพันห้าว่าอยู่อำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษ
ก็มีคนหนึ่ง
อืมของงาม
สดกับงัวลูกเลย
อืมนมงามเนาะนมสีนมงามเลยว่าแม่มันนะปูนี่ก็ใหญ่เร็วได้เงินเร็วดีเบิ่งความสดเบิ่งการจ่ายลูกครับแม่ลูกอืม
ยาวครับ
อืม
ตั้งหลังตรง
อืมสามหมื่นเก้าพันห้าลูกว่าประมาณร้อยสิบห้าห้าหกเดือนสามหมื่นเก้าพันห้าอ่าโคมที่สองสาดยาวเลย <laughs> โอ้ร้อยสี่สิบห้าตัวหนึ่งว่า
งัวงัวลูกสองนี่ไม่หลอดลูกมัน
อืมโอ้วีเอลโลโจตัวลูกอืมน้ำไตนมซีโอ้หนาลำยาวน้ำไตงามเลยแม่เท่าไหร่ครับโคมนี่
สามหมื่นแปด
โอ้สามหมื่นแปดพี่น้องแม่ลูกไตซีสองโคมล่ะสามหมื่นแปดพันบาทลูกว่าห้าเดือนนี่ล่ะลูกวีเอลโลโจตันจูลูอืมสามหมื่นแปดแม่ลูกสองโคมงามๆอืม นี่คือมันตรงซื้อให้นำครับราคาสองโค้งบอกมาโอ้ได้ของงามมาดูมื้อนี้ <laughs> เอาฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ครับศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
สองสามสี่สี่ครับ
สองสามสี่สี่เด้อ
พอลิงกันทะลักครับ
มันหมาน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปเฮาให้ศาสตร์ยาวเพราะว่าสิลงงัวเจ้าของขายแล้วเมื่อวานเกือบได้ไปนั่งร่องนะ <laughs> ไกลโพดเออเดี๋ยวเขากี้กี้เขาเริ่มจากข้างหลังเลยครับบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปข้างหน้าล่ะ <coughs> เริ่มจากข้างหลังห่อของถือกล่ะอืมในห้องตัวนี้ตัวนี้หกพันตัวน้อยหกพันบาทอืมประมาณหกเจ็ดเดือนประมาณเมตรเมตรห้าเมตรสิบตัวนี้เมตรสิบห้าอยู่นี่แปดพันห้าโอเล่มีเครื่องในห้องแปดพันห้าบ่ฮอดหมื่นครับบ่ฮอดหมื่นบ่ฮอดหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้แดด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 อืมแปดพันห้าร้อยบาททายงวดงวดถือให้เบิ่ง
เอาสองพูดเขาจะขายตั้งหมดตัวนี้ค่อยหกพันตัวนี้ค่อยหกพันแปดพัน
โอ้
แปดหกแปดพันหกพันไปบ่ได้
พี่น้องเบิ่งเบิ่งราคาเขาให้ <coughs> บ่ได้ห้องนะพี่น้องตัวนี้เพิ่นให้อะเขาให้หกพันตัวนั้นให้แปดพันอืมของงามเล่มีเครื่องอืมการซื้อขายเปรียบเทียบราคาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตามคอมเมนต์กันมื้อนี้เขาฟรีเด้พี่น้องโปรโมชั่นเจ้เพิ่นเปิดให้เขาฟรี แม่มันเขาให้เท่าไหร่ โอ้ แปดพันห้าร้อยบาทแม่มันลูกมันเขาให้มา
แม่มัน
หมื่นบ่
แม่น
อืม ขายบ่ได้ ลูกให้หมื่นสองพันห้าแม่ให้แปดพันห้า ของดำ โอ้ลูกมันหนาเลยพี่น้องขาแข็งใหญ่เลย อืม ของดำ พี่น้องคอมเมนต์มา
แต่แม่มันเลยพ่อ
อืม
แต่แม่มันเด้ จักบาท จังไดเอาอยู่บ่ยาย
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ด้วยพันหนึ่ง ลุง เอามองสิขายไหม
บรรยากาศซื้อขาย
เอาเอาเกาไม่อยากขายหรอก ยิน มันแม่นแนว มันเจ้ามันไปไปไหน ไป
โอ้แม่เขาให้แปดห้าเราอยากได้เก้าเก้าเก้าพันอืม บรรยากาศงัว ดำของดำ
เป็นจังไดอ้าย
พี่น้อง
ราคาเกษตรกร
<laughs>
จะรอดบ่
มีคนอยากเบิ่งของดำก็เลยถ่ายเขาเบิ่ง
ผู้หนึ่งก็แม่กับผู้หนึ่งเขาลูกเขาบ่ต่อยเขาลูก
โอ้สิได้กันเลยครับอืมเป็นงัวเนื้อนี่ล่ะซื้อง่ายขายคล่องอยู่ได้ทั้งปี งัวงามผมตอนนี้เงียบเลย
นอกกอเด้อ
นอกก่อ น้ำกันน้ำกัน
นอกกอเด้อ
<laughs> อืมแปดพันเจ็ดซื้อท้ายแล้วพี่น้องบรรยากาศโอ้ แม่มัน แปดพันเจ็ดร้อย
ลุงไปที่ล่ะ
อืม
ลุงไปโลด
ไปแล้วพี่น้องบรรยากาศเฮา อืม
เจ้าว่าขึ้นรถเดียวเดียว เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นรถให้ก่อน
โอ้ยเหลือลูกมันหมื่นสองพันห้า ลูกผู
เดี๋ยวพาเอาแม่มันหนีไกล
อืม บรรยากาศซื้อขาย โอ้เดี๋ยวเมื่อตัวนี้
ให้ลุงต้นมาซื้อ
โอ้ซื้อแล้วพี่น้องลูกมัน
บาทสองพันหยัง
โอ้สองพันห้าลูกมันสองพันห้า อืม
แก้วเขาบ่ดี
บรรยากาศ
เอาไปล็อก
แม่แปดพันเจ็ดร้อย
ไปล็อกบ่
ลูกหมื่นสองพันห้า ซื้อขายแล้วครับบรรยากาศเอ้าไปพี่น้อง มัน เป็นผู้พี่น้องแต่งามทรงเหลี่ยมดีผมก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง ขาแข็งใหญ่หนังหนาลำยาว ท้ายหนารับดีทำเป็นตัวแม่นี่งามครับ แต่ตรงหน้าคมๆนะ
พอพันบอกเขานั่นเอง
อืม
พอพันยังงามเลยเนี่ย
เหลี่ยมดีเหลี่ยมดี ขาแข็งใหญ่เนื้อหลาย เขาก็ให้สองสามสองสี่สองเจ็ดไงวะ มันขายบ่ได้ ของงาม อืม อืม
โอ้ไปแล้วว่าไม่รถพี่ครับ
เนื้อหลายหนังหนาขาแข็งใหญ่ เดี๋ยวนะเออนี่ มา ไปเข้าไปข้างในบรรยากาศซื้อขายครับ ว่าเบิ่งบรรยากาศซื้อขาย งัวงาม เบิ่งสิมีการซื้อขายบ่ อืม อืมขอค่าน้ำมันแน่นะ โอ้ผูอีกแล้ว พี่น้องร้อยเลี้ยงเพิ่นก็ว่ามาหางัวผู้คือกันนี่พี่น้องอืม เพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงเหมือนกันไปไว้ในคอกเพิ่นได้ขายเพิ่นก็มาหาอยู่ตลาดใหม่นะครับ เพิ่นก็ศึกษากันว่าหมากใดมันได้ขายหมากใดมันซื้อง่ายขายคล่องครับหมากใดซื้อง่ายขายคล่องเพิ่นก็เลือกงัวผู้ ราคาหมื่น หมื่นเอ็ดหมื่นสองหรือว่าไต่หมื่น แปดเก้าพันครับเพิ่นก็ซื้อประมาณนี้ เพราะเพิ่นซื้อไปขายกัน ผมก็ได้ยินได้ฟังมานะครับซื้อไปก็บ่ค่อยบ่ได้เลี้ยงดอกเพิ่นว่า <laughs> ซื้อไปได้ขายก็ค่อยเข้ามาใหม่โดนๆเข้ามาทีนึงเพิ่นว่า ตัวนี้เนื้อหลายๆสิหมื่นเอ็ดหมื่นสองอยู่นี่ เอาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศสิจบเท่าใด บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย อืมเบิ่งแขวเอ้า ระวังด้วยใหญ่ โอ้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 
ของมันงามนะครับ
โอ้โอ้โอ้
งวดนี้กำลังกำลังสิเป็น ฮะ มันกำลังสิขึ้นมันกำลังเริ่มเฮ็ดสาว บ่มีหมันวัวเวทนี่บ่มีหมันครับรับประกันได้ครับ
ไงว่าบ่มีมันไงวะ
สองหมื่นแปดครับซื้อไปก่อน
สองหมื่นแปด
นี่ราคาขึ้นลงครึ่งต่อครึ่งครับ ต่อได้นะครับอีกสองหมื่นแปดผมเอาหมดได้ครับ
ว่ามืดๆเนี่ยพอเบิ่งได้อยู่ครับ
ประดับบารมี อีหลีว่าซื่อๆนี่ มันทันหูเรื่องดอก เลิกกำลัง
เอาเบิ่งใส่กันเลยพี่น้องสาว
ขาทกขาถอนมีคืนเงินครับ
ครับผู้ ชาวบ้านเฮาเพิ่นมาซื้อว่าผู้ ผู้ก็หน้าซิกหน้าแก่ๆหูสั้นๆไว้ซั่นล่ะ
ใหญ่ๆจังสันขึ้นในกก ถามมันแล้วล่ะตัวนั้น เกินไปมัน
บรรยากาศ เราเรียกมาซื้อตัวเมียก็หมื่นกว่าครับอืม
ยกสายสิบเอ็ดบาท
ตัวผู้ก็หมื่นกว่ากันครับซื้อไปเพิ่นเอาไปไว้ในคอกเพิ่นก็ขายต่อกันครับ ว่ามันซื้อไป มาก็ตามยุคตามสมัยมันนะครับว่า หันมาเป็นพ่อค้าออนไลน์กันเบิดล่ะ อืม เดี๋ยวจะขึ้นไปต้องซื้อให้เด้อพี่น้องหมื่นเท่าไหร่ ผมเบิ่งเนื้อมันแล้วน่าจะหมื่นอยู่ เนื้อหลายนี่ขาหลังมันแน่นเปียกเลย